สวัสดีครับผมบิวกิ้นพุฒิพงศ์ครับผม อาหารไทยที่ชอบทานนะครับก็คือข้าวเหนียวไก่ย่างครับไก่ย่างที่ไทยเนี่ยมันจะมีรสเค็มแล้วก็รสหวานแล้วผมรู้สึกว่าความกลมกล่อมของรสชาติของไก่ย่างที่ไทยมันไม่เหมือนกับที่อื่นๆอะไรเงี้ยกลมกล่อมแล้วก็อูมามิครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นที่สาธารณะแล้วเจอบ่อยๆน่าจะเป็นห้างจะไปทำงานถ้าเกิดว่าเสร็จเร็วเลยว่าวันว่างว่างๆก็จะไปเดินห้างอะไรเงี้ยครับ ถ้ามีวันว่าง3วันเที่ยวในไทยผมจะไปภูเก็ตครับผมรู้สึกว่าหลังจากที่ผมมีโอกาสได้ไปถ่ายแปลรักฉันด้วยใจเธอที่ภูเก็ตเรารู้สึกว่าเราคุ้นเคยแล้วบรรยากาศคนอาหารอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราชอบบรรยากาศทะเลที่ภูเก็ตมากๆด้วยอะไรเงี้ยครับ ติดกาแฟครับต้องชงกาแฟกินทุกเช้าก่อนออกไปทำงานแล้วก็ใส่กระติกมาด้วย คำว่า ครับเพราะว่าผมเป็นคนสุภาพแล้วก็เป็นคนที่มีพูดจามีหางเสียงเสมอครับโอเคนะครับ ครับผม ก็เวลาเหนื่อยหรือเครียดผมจะกลับบ้านเลยแล้วก็อยู่กับตัวเองอะอยู่ในที่ของตัวเองอยู่ในห้องนอนที่มีแต่เราเป็น safe zone ของเราแล้วก็ตัดปัญหาไว้ข้างหลังก่อน ออกกำลังกายเป็น routine กินอาหารที่ดีแล้วก็กินอาหารเสริมที่ดีครับ สมองก็สำคัญครับ พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ครับ I read how you like it ครับ ขอฉันได้ฝันอีกนิด ได้หรือเปล่า ก็ได้แต่ถาม แต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ การ์ตูนญี่ปุ่นที่ชอบคือโดราเอมอนครับชอบมากดูตั้งแต่เด็กๆเลยแบบพี่สุเกะอะไรพวกนี้แบบมีเป็นเทปม้วนใหญ่ๆอะไรเงี้ยสีฟ้าแล้วก็จะแบบเปิดเกะมาก็จะเป็นโดราเอมอนหมดเลยตอนเด็กอยู่บ้านดูทั้งวันครับ อยากมีกระเป๋าวิเศษเหมือนโดเรมอนนะครับจะได้แบบหยิบของมาช่วยแก้ปัญหาในชีวิตนะครับ โกเมนาไซ แปลว่าขอโทษฮะ ชอบ AKB48 ครับ คิดว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสในอนาคตก็จะไปแน่นอนเพราะจริงๆผมเป็นคนที่ชอบในวัฒนธรรมชอบในอาหารชอบในทุกๆอย่างของความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ไปเจอคนญี่ปุ่นที่เป็นแฟนเราผมไปแน่นอนแล้วก็ยินดีมากๆครับ จริงๆอยากเล่นหนังเป็นนักแสดงนำอะไรเป็นนักแสดงหลักอะไรเงี้ยครับ จริงๆช่วงนี้ผมกำลัง develop project เพลงใหม่ๆของผมอยู่อะไรเงี้ยกำลังตกตีไอเดียอยู่แต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดที่ชัดเจนเรื่องวันปล่อยหรือว่า detail เพลงก็เดี๋ยวจะรีบอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเลยครับโอเคครับขอบคุณครับ